สวัสดีครับ พบกับผมช่าง Joe DIY นะครับ วันนี้ผมมีบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายมา สอง ตัวนะครับ ที่จะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับในวันนี้ครับ โดยยี่ห้อแรกนะครับจะเป็นทางด้านขวามือนะครับ เป็นสีส้มๆนะครับ เป็นยี่ห้อ iMax นะครับ รุ่น ไอ เอ็ม ไอ ดับเบิลยู สองศูนย์ บี แอล นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือนะครับ สีแดงนี้นะครับ จะเป็นยี่ห้อ Molita นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนะครับเป็นแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ มอเตอร์ brushless นะครับ แล้วก็ขนาดบล็อกหนึ่งทับสองเหมือนกันนะครับ หรือว่าสี่หุ่นนั่นเองครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาดูที่ตัว ตัวแรกนะครับ เป็นขนาดความยาวของหัวบล็อกแบตเตอรี่นะครับ ตัวด้านมอเตอร์จนถึงด้านปลายนะครับ ของ iMax จะยาวกว่ากันนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ยาวกันประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาดูช่องระบายอากาศความร้อนของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์จะอยู่บริเวณนี้ของตัวบล็อกแบตเตอรี่นะครับ ตัว Molita นะครับ จะมีช่องเล็กๆอยู่ หาสี่ช่องนะครับ แล้วก็ด้านบนอีก ห้าช่องนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีช่องระบายอากาศมอเตอร์สองช่องนะครับ เล็กๆนะครับ สำหรับของ iMax นะครับ จะมีช่องระบายตรงนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับ จะมีช่องระบายอากาศอยู่สองช่องใหญ่ๆนะครับ ด้านหน้าอีกสองช่องใหญ่ๆนะครับ ดังนั้นตัวนี้นี่บริเวณนี้นี่ของ iMax จะระบายความร้อนน่าจะดีน่าจะดีกว่านะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เรามาดู ปุ่มปรับซ้ายขวานะครับ เนี่ยครับ ปุ่มซ้ายขวา ก็อาจจะมีขนาดแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ของ iMax จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ นะครับ ของ Molita จะเล็กกว่ากันไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเต็ปการเร่งของ ตัวสวิตช์เร่งนะครับ ว่าจะมีกี่ระดับนะครับ ของ Molita กันก่อนนะครับ มี หนึ่งนะครับสองครับ สามครับ สี่ครับห้าครับ หกครับ มีทั้งหมดหกระดับนะครับ สำหรับของ iMax นะครับ มี หนึ่งนะครับสองครับ สามครับ สี่ครับ ห้าครับ มีทั้งหมดห้าระดับนะครับ ดังนั้นของ iMax จะน้อยกว่า Molita ไปหนึ่งระดับนะครับ เรามาดูไฟ แอล อี ดี กันนะครับ ไอไฟ แอล อี ดี ทั้งสองตัวมีขนาด เท่าๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสว่างนะครับ เนี่ยครับ จากการสังเกตดูนะครับของ iMac จะสว่างกว่านิดนึงนะครับ จะสว่างกว่านะครับ นี่ครับ โอเคครับเรามาดูต่อไปนะครับเป็นด้ามจับตัวด้ามจับนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัว Molita นะครับจะมีขนาดเล็กกว่าของ iMac นิดนึงนะครับ ถ้าเป็นคนมือใหญ่ๆก็จับ iMac จะ ถนัดมือกว่านะครับ จะเข้ากับรูปมือมากกว่า สังเกตดูบริเวณนี้นะครับ ของ Molita จะเหลือนิดนึงนะครับ ของ iMac จะเหลือเยอะกว่าครับบริเวณนี้ ครับ ต่อไปเรามาดูแบตเตอรี่กันนะครับตัวแบตเตอรี่ อ่าเปรียบเทียบกันด้านบนนะครับ ก็ไม่ค่อยต่างอะไรกันนะครับ ส่วนด้านหลังด้านหลังก็จะมีต่างกันที่ของ iMac จะมีตัววัดระดับแบตเตอรี่ ให้มาด้วยนะครับนี่ครับ มีไฟบอกระดับแบตเตอรี่นะครับ มีสามขีดแบบนี้แสดงว่าแบตเตอรี่เต็ม นะครับ ส่วนของ Molita จะไม่มีมานะครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรครับด้านหน้าก็ไม่มีอะไร ด้านใต้ ด้านใต้จะสังเกตว่าของ iMac จะมีช่องระบายอากาศความร้อนแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับเพื่อระบาย อากาศความร้อนของแบตเตอรี่เมื่อเราใช้งานหนักๆแบตเตอรี่จะ ร้อนนะครับแล้วก็ทำให้ เราต้องมีช่องระบายอากาศนะครับด้านบนนี้ก็มีช่องระบายอากาศด้วยนะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่เย็นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ของ Molita จะไม่มีมาครับ มีมานิดนึงครับบริเวณนี้ครับ ส่วนด้านล่างไม่มีครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าของ iMac นะครับจะมียาง ตัวฐานฐานล่างเนี่ยครับจะเป็นยางเหนียวๆนะครับยางเพื่อยึดเกาะเวลาเราวาง บล็อกแบตเตอรี่กับพื้นนะครับจะสามารถวางได้กระชับแน่นนะครับ ไม่ไหลไปไหนง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ไหลง่ายนะครับ ส่วนแบบนี้จะยึดติดแน่นเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาดู สเต็ปการหมุนเข้าหมุนออกกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่การขันออกนะครับ การขันออกของ Molita ก็จะมี ก็จะมีสเต็ปการขันออกไม่ให้น็อตหลุดนะครับ เรากดให้ไฟตัวนี้ สว่างขึ้นนะครับเวลาเรากดเร่งแล้ว บล็อกก็จะหยุดให้นะครับเพื่อกันน็อตหลุดออกจากเกลียวน็อตนะครับ แล้วก็ของ iMac นะครับถ้าเราขันออกนะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ เราก็กดให้เป็นไฟสีแดงเนี่ยครับ ก็จะมีฟังก์ชันกันน็อตหลุดเหมือนกันครับแบบนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปจังหวะขันเข้านะครับ จังหวะขันเข้า ขันเข้าก็จะมีของ Molita จะมียุดด้วยกันสองจังหวะนะครับ มีจังหวะ แรงนะครับแรงสุดนะครับแล้วก็จังหวะเบานะครับ มีสองจังหวะนะครับตัวนี้เป็นจังหวะแรงนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ เอา เงียบไปแล้ว เอาใหม่นะครับเมื่อกี้ขัดข้องนิดหน่อยนะครับ เวลาเรากดขันเข้านะครับ ถ้าเกิดไฟมันอยู่ตำแหน่งสูงสุดนะครับ ก็จะเป็นการขันเข้าที่แรงสุดนะครับ นี่ครับถ้าเรากดอีกครั้งก็จะเป็นจังหวะเบานะครับ นี่ครับรอบในการหมุนก็จะเบากว่านะครับโอเคครับของ Molita มีสองจังหวะนะครับ เรามาดูของ iMac กันนะครับ iMac จังหวะขันเข้าครับ จะมีด้วยกันสาม สามระดับด้วยกันนะครับมีหนึ่ง สอง สามนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลองมาดูระดับหนึ่งนะครับ นี่ระดับหนึ่งนะครับ ระดับสองครับ ระดับสามนะครับ โอเคครับดังนั้นของ iMac จะมีการปรับ ความเร็วระดับของ การหมุนนะครับได้สามระดับส่วนของ Molita ได้สองระดับเท่านั้นนะครับ ต่อไปเราจะมาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะครับว่าเขาแถมอะไรกันบ้างกันมาบ้างนะครับภายในกล่อง ตัวสว่านทั้งสองอันนี้นะครับ ทั้งสองอันนะครับมี คู่มือมาให้นะครับ แต่ว่าของ iMac จะมีใบรับประกันมาด้วยนะครับของ iMac จะรับประกันหนึ่งปีนะครับ แต่ของ Molita จะไม่มีการรับประกันนะครับ แล้วก็ทั้งสองอันจะมีเครื่องชาร์จนะครับ ของ Molita มีเครื่องชาร์จนะครับอันน้ำหนักเบาๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาลองมาดูการชาร์จนะครับ อ่านี่ครับยี่สิบเอ็ดโวลต์ หนึ่งจุดสอง แอมป์นะครับเครื่องชาร์จของ Molita จะชาร์จ หนึ่งจุดสอง แอมป์นะครับแรงดันยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ ส่วนของ iMac นะครับ เรามาลองดูนะครับหน้าตาจะคนละแบบนะครับของ iMac จะตัว หนักกว่านิดนึงนะครับ เรามาดูแรงดันในการชาร์จนะครับ นี่ครับของ iMac จะชาร์จอยู่ที่ยี่สิบสองโวลต์นะครับ กระแสอยู่ที่ สองจุดสอง แอมป์นะครับดังนั้นของ iMac จะชาร์จได้ไวกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายคล้องนะครับสายคล้อง ของ ของ iMac จะมี ที่เหน็บ ที่เหน็บเข็มขัดแถมมาให้ด้วยนะครับเอาไว้เหน็บกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ของ Molita จะมีแถมบล็อก ลูกบล็อกเบอร์ เบอร์ยี่สิบสองหนึ่งตัวครับ พร้อมสลักนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับ เป็น ตัวอะแดปเตอร์สำหรับใช้กับสว่านนะครับ อะแดปเตอร์ทำเป็นสว่านนะครับใช้ เป็นดอกจำปาลักษณะนี้นะครับ ใช้แทนสว่านได้นะครับ บล็อกตัวนี้ใช้แทนสว่านได้ครับ เดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ จับดอกสว่านได้ครับ โอเคครับ ส่วนของ iMac นะครับจะมีแถมลูกบล็อกมาให้นะครับ จำนวนสี่ตัวด้วยกันนะครับมีเบอร์ มีเบอร์ยี่สิบสองนะครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับแล้วก็เบอร์ ไหนล่ะ เบอร์สิบเก้านะครับ แล้วก็เบอร์สิบเจ็ดนะครับ เพียงพอต่อการขันน็อตล้อเลยครับ ไม่ต้องได้หาลูกบล็อกเพิ่มเติมเลยครับ iMac เขาแถมมาให้หมดเลยครับ โอเคครับภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับเราได้เห็นอุปกรณ์กันหมดแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลองขันล้อกันดูนะครับว่าแรงขันของบล็อกทั้งสองตัวนะครับตัวไหนจะออกได้ดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับตัวนี้ไฟเขียวแล้วครับดังนั้นแบตทั้งสองก้อนก็ชาร์จเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับน็อตอันแรกนะครับที่เราจะมาถอดกันในวันนี้ครับจะเป็นน็อตของรถคันนี้นะครับ ซึ่งทำการยิงล้อรถมาจากร้านยางรถยนต์นะครับที่แถวแถวบ้านผมนะครับเป็นบล็อกลมนะครับไม่รู้ว่าค่าของการขันมาเท่าไหร่นะครับเราจะมาลองขันดูนะครับที่ล้อหลังครับ จะขันด้วยประแจบล็อกนะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เรามาลองกันสีแดงตัวสีแดงกันก่อนนะครับ ขันออกนะครับ อ่าตัวแรกไม่ออกนะครับแต่ว่าตัวที่สองยัง สามารถขันออกได้อยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขันเข้าไปก่อน จะลองเปลี่ยนมาใช้ตัวของ iMac ดูบ้างนะครับ เราจะมาขันตัวแรกที่ขันไม่ออกเมื่อสักครู่นะครับดูว่าจะออกหรือไม่นะครับ อ่าปรากฏว่าขันออกนะครับ แต่ว่าต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเหมือนกันนะครับ ประมาณสามรอบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขันเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลองมาขันตัวที่ตัวสีแดงขัน เข้าเมื่อกี้นะครับ ลอง อ่าโอเคครับ ออกง่ายมากครับ ลองเอา Molita ขันดูนะครับ ตัวที่ iMac ขันเข้าเมื่อสักครู่นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปเราจะมาลองขันน็อต แกนซักเครื่องซักผ้านะครับ อัตโนมัตินะครับ ด้วยลูกบล็อกเบอร์สามสิบแปดนี้นะครับ ดูว่าจะขันออกได้หรือไม่นะครับ ในรอบนี้นะครับ เราจะใช้ของ iMac นะครับ ทดสอบดูก่อนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ นี่นะครับ ก็สามารถถอดน็อตออกมาได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปเราจะมาลองดูในฝั่งของ Molita กันบ้างนะครับ เราจะมามาลองกับเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นคนละเครื่องกับเครื่องเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ จากความรู้สึกนะครับ จะรู้สึกว่าของ Molita นะครับ จะใช้ความพยายามในการถอดน็อตยาวนานกว่าของ iMac นะครับ อาจจะเป็นเพราะเครื่องซักผ้าคนละเครื่องก็ได้นะครับ ที่อาจจะมีความฝืดในการถอดน็อต ที่ไม่เท่ากันก็ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากได้ทดลองดูแล้วในวันนี้นะครับ ของ Molita อาจจะออกยากกว่านิดหน่อยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบบล็อกแบตเตอรี่ทั้งสองตัวนะครับ ทั้งของ iMac แล้วก็ Molita นะครับ ตามความรู้สึกของผมนะครับ สำหรับการขันออกนะครับ ตัว iMac จะ มีประสิทธิภาพสูงกว่าของ Molita ประมาณหนึ่งนะครับทำให้งานของเราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แรงขันที่ดีกว่านะครับทำให้งานของเราง่ายขึ้นครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูอีกทีแล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นส่วนช่วยในการเลือกซื้อบล็อกแบตเตอรี่ของเพื่อนๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างโจก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ